สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาดู กันอีกทีว่าตัวไหนวิ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวาน มีข่าวว่า FED น่ะขึ้นดอกเบี้ยตามคาดครับผม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลการขึ้นดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยในเงิน ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมส่งผลตรง ต่อ ต่อดัชนี ดอลลาร์สหรัฐที่เราเรียกว่า US Index นะครับแต่ถ้าใน Trading View เราก็ search ว่าเป็น ดี เอ็กซ์ วาย นะครับถ้าในพวก อ่า เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ เนี่ย นะครับมันอาจจะมีชื่อย่อว่าเป็น ยู เอส ดี เอ็กซ์ นะครับที่เรารู้จักกัน เอามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะ ไม่ได้ยาวมากนักก็สัก ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวพวกเราจะได้ไปเทรดต่อเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย มันจะมีข่าว จี ดี พี ตรงข่าวเนี่ยนะครับเมื่อวานมันมีสองแบบนะครับที่เราบอกว่ามันจะเจอความผันผวนนะครับการ กระชากขึ้นกระชากลงนะครับนะ ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ย มันก็พบว่าตัวของทองก็ขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของ US Index ก็อ่อนลงไปนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้น ตามคาดขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกจากของเดิม หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดนะครับซึ่งการขึ้นดอกเบี้ยตามคาดเนี้ยมันมันมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นที่เราดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็จะมี Play off หรือเคสต่างๆที่เราดูไว้ประมาณห้าเคส แต่มันมาที่เคสสองก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือตาม forecast ซึ่งการขึ้นตาม forecast เนี่ยนะครับที่เราคาดการณ์หรือวางแผนไว้หรือเรา forecast กันไว้เนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นไปได้สองแบบก็คือ ตัวดัชนีของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันออกข้าง หรือจะเลือกลงนะครับเราจะไม่เราจะไม่ได้ให้น้ำหนัก มันเลือกขึ้นนักก็ตามนะครับแต่ แต่มันมีความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเจ้าจะหลอกเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่เจ้ามือเลยว่าเขาใจยังไงแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเล่นไปตามเกมนะเขาเล่นไปตามเกมก็คือว่า มัน อ่อนค่านะมันอ่อนค่าจะเห็นว่ามันอ่อนค่า ในระยะสั้นนะช่องแรกเป็นระยะสั้นแต่ในภาพยาวหรือ long term นะครับระยะยาวหรือ long term เพราะว่าเฮ้ย ถ้าเราขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะดอกเบี้ยเงินฝากนะนี่คือดอกเบี้ยเงินฝากนโยบายนะครับก็คือประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แต่ถ้า ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเช่นบ้านเราเช่น นู้นอาจจะเป็น Bank of America เจ พี Morgan Morgan Stanley อะไรต่างๆนะแต่บ้านเราก็เป็นเช่น เอส ซี บี ต่างๆเนี่ยถ้าเขาจะ ขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติมเขาก็จะ เป็นการดึงดูดเขาก็ต้องบวกเพิ่ม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะดอกเบี้ยเงินฝากจำนะครับตรงนี้ แต่ใน long term แล้วเนี่ยคนก็อยากจะฝากเงินนะเขามีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคนก็อยากจะฝากเงินนะอ่ะตรงนี้ บทสรุปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันมาสอดคล้อง กับแผนการหรือกลยุทธ์ที่เราได้วางไว้เมื่อวานดังนี้ และ ตาม ตัวของคอนเทนต์นี้ก็คือตัวไหนวิ่งเนี่ย หลังจากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้และ FED ขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูตรงสินทรัพย์ของเราก่อนว่าไอ้ตรง product ของเราเนี่ย มันจะมีความเชื่อมโยงกันอย่างเช่นคริปโต เงินสด นะหรือ forex foreign เนี่ยแล้วก็ตัวของวัตถุดิบหรือตัวเป็น commodity หรือตัวของกิจการหรือตัวของหุ้นเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันก็คือมีเงินซื้อวัตถุดิบมาประกอบกิจการแล้วอาจจะลงทุนชอบความเสี่ยงสูงก็ ยิงไปที่คริปโตเคอเรนซีเลยนะตรงนี้ อืม อ่าเรามาดูกัน แต่ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตรงคริปโตเคอเรนซีอีกทีหนึ่งนะครับผมจะแยกแยกเป็นสี่คลิปนะครับแต่ว่า ไอ้ตรงนี้จะเอาก่อนหมายความว่าคือจะให้ทันกับข่าวตัว จี ดี พี ก่อน อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ย จะมีอยู่ สองช่องนะสองช่องคือช่องแรกเนี่ย ในคลิปที่แล้วเมื่อวานเนี่ยเราคุยไปแล้วล่ะนะแต่คลิปทางขวามือเนี่ย ทางขวามือคือณ ช่วงเวลาที่มีข่าวออกตรงนั้นนะมีข่าวออกตรงนั้นสั้นๆเนี่ย ข่าว at R ก็คือว่าณ ดอกเบี้ย R คือดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นปรับขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อะไรมันวิ่งแล้วมันวิ่งยังไง อย่างแรกทองวิ่งขึ้น อย่างที่สองก็คือ ดัชนีดาวโจนส์ วิ่งขึ้นเพราะว่า ค่าของเงินนะค่าของเงินมันวิ่งลงนะเป็นดาวโจนส์แต่จริงๆแล้วอ่ะในระยะยาวนะระยะยาวนะมันต้องวิ่งลงนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ย คือ ยู เอส ดอลลาร์มันมันลงไง ยู เอส ดอลลาร์มันลงเพราะว่า เราต้องกลับมาดูระยะสั้นตรงนี้ก่อนเนี่ยระยะสั้นนี้ก่อนคือ ยู เอส ดอลลาร์มันลงอ่ะ ยู เอส ดอลลาร์มันลงก็คือตรงนี้ เนี่ย นะข่าวออกประมาณตอนตีหนึ่งเนี่ย นะครับ มีเกิดแรงเทขายลงมาที่ ยู เอส ดอลลาร์ ในระยะสั้นแต่อะไรแต่ใน long term นะครับใน long term เนี่ย long term เนี่ยมันเป็นขาขึ้นอยู่จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคือมันตกลงมาได้ แต่ใน long term เนี่ยเฮ้ยมันมีคนมีกองทุนมีเจ้ามือหรือมีผู้เล่นรายใหญ่พยายามจะซื้อกลับไปซื้อกลับไปเขามองในการลงทุนในระยะยาวนะเขาไม่ได้มองระยะสั้นนะครับนะเขาจะมองมีคนซื้อกลับไปมันลงมาถูกแล้วซื้อฉันซื้อกลับขึ้นไปตรงนี้อืม ใน long term อ่ะกลับไปตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย อ่ะในระยะสั้นนะนี่คือณเวลานั้นณณเวลานั้นณจุดนั้นเนี่ยณจุดนั้นเนี่ยตัวของ ยู เอส เนี่ยครับ ยู เอส เนี่ย มันเคลื่อนที่ลง นะณณเวลานั้นเนี่ยตัวของ S ตรงนั้นเนี่ยมันเคลื่อนที่ลง นะตรงนี้นะณเวลานั้นมันเคลื่อนที่ลงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ข่าวเนี่ยมันเป็นไปตามคาดเป็นไปตามที่เราคาดไว้เนี่ยว่ามันเป็นไปตามนี้นะมันก็เลยจะเคลื่อนที่เลือกลงมากกว่าอ่าเราจะเห็นว่าในหลายๆเคสเนี่ยเฮ้ยเคสหนึ่งก็ลงเคสสองก็ลงเคสเคสสองก็ลง เคส สี่ก็ลง เคสสามก็ลงเคสห้าก็ลงตรงนี้นะครับอ่ะ มันมีโอกาสที่จะลงมากกว่าที่จะขึ้นถ้ามันจะขึ้นเฉพาะว่ามันมีโอกาสที่มันประกาศข่าวดอกเบี้ยมากกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้น มันก็ยังมีโอกาสที่ มันจะ เคลื่อนที่ขึ้นได้แล้วก็ต้องย้อนกลับไปดูอ่ะข่าวตัวของเมื่อวานนะครับนะที่เราวิเคราะห์กันไว้อืม ตรงนี้นะแต่ช่องที่เราเทียบให้เห็นนี่คืออย่าลืมช่องของ long term นะ long term ก็คือว่าเออมัน มีโอกาสที่จะขึ้นในระยะยาวเพราะว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ volatility คือความผันผวนที่มันเข้ามาเล่นกับเราทำให้เรากลัวทำให้เราเสียเงินระยะสั้นนะแต่ถ้าเรามองระยะยาวหน่อยเนี่ยอ่ะ มันก็จะมีคนซื้อ dollar index ขึ้นไปนะตรงนี้นะอ่ะ นะตรงนี้อ่ะดังนั้นเนี่ย เรามาดูในภาพรวมของสินทรัพย์กันทั้งโลกดูก่อนนะครับเราสรุปกันมาให้เห็นได้ชัดกันที่หน้านี้ก็คือทองแน่นอนครับเมื่อวานวิ่งขึ้น อ่ะตัวของดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานก็วิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเรามาเจาะกันอีกทีหนึ่งตรงดาวโจนส์นะผมทำคลิปแยกสั้นๆให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของคริปโตเนี่ยอ่ะมันก็จะวิ่งขึ้นนะเมื่อวานคน คน มีการวิ่งขึ้นของคริปโตกันนะครับนะตรงนี้อืม แล้วก็น้ำมันก็เฉยๆนะและที่แน่นอนก็คือตัวของ US Index เนี่ยตรงนี้วิ่งลงนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข่าวตัวของ จี ดี พี อ่ะ จี ดี พี เนี่ยนะครับอ่ะช่องตรงนี้คืออะไรช่องตรงนี้คือ previous ก็คือก่อนหน้า ก่อนหน้าเนี่ยก็คือ จี ดี พี ก็คือดัชนีมวลรวมการอุปโภคบริโภคนะครับของภายในประเทศของอเมริกานะครับเป็นดัชนีที่บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศเขาดีหรือเปล่านะครับเขาใช้คำว่า advanced จี ดี พี คิว ออน คิว ตรงนี้นะครับนะอ่ะ ตรงนี้นะก็คือเฮ้ยเมื่อก่อนเศรษฐกิจติดลบ เขา forecast ว่าจะเป็นบวกนะเขา forecast ว่าจะเป็นบวกเศรษฐกิจติดลบ forecast ว่าเศรษฐกิจเป็นบวกถ้าตัวเลขเป็นบวกเยอะกว่า นะถ้าเลขเป็นบวกเยอะกว่าเนี่ยเฮ้ย ยู เอส จะกลับมาแข็งอีก นะครับ ยู เอส ก็จะกลับมาแข็งอีกได้ นะตรงนี้อ่ะ เรามาดูกันอ่ะ เรามาดูกันประมาณอีกสักสิบห้านาทีตรงนี้นะอ่ะถ้าตัวเลขมันบวก ยู เอส ก็กลับมาแข็งมันก็ตรงนี้มันก็สอดคล้องตามลำกล้องขึ้นมามีแท่งเขียวแดงและเขียวกลับขึ้นมานะมันมันก็ขึ้นอยู่กับเขาจะเล่นข่าวนี้ยังไงเอาว่าตรงนี้เนี่ยมันคือมีความเป็น sideway ละมีความเป็น sideway เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเฮ้ยคุณเล่นข่าวหนักเลยคุณทุบลงเลยแต่วันนี้เนี่ยอ้าว ทำไมขึ้นมาเห็นไหมครับว่ามันเป็น ระยะยาวของตัวนี้ไงระยะยาวมันยังขึ้นอยู่เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นอ่ะ คุณจะให้ดอกเบี้ยมันขึ้นคนก็อยากจะฝากแต่ระยะสั้นคือความผันผวนแล้วแต่ที่เขาจะเล่นข่าวในช่วงนั้นนะเล่นข่าวช่วงนั้นนะดังนั้นก็คือดังนั้นแหละ คือตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกรอบละอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้ละ มันก็จะใช้ข่าว จี ดี พี อีกข่าวหนึ่งเนี่ยเพื่อจะลองดูว่ามันจะเบรกออกจากกรอบได้ไหมหรือมันยังอยู่ในกรอบอยู่อาจจะติดแนวต้าน ข้างบนก็ลงมาหรือลงมาต้านล่างแล้วไม่ผ่านก็เด้งขึ้นไปดังนั้นเราต้องดูแนวแนวรับในต้านใน time frame เล็กลงไปอีกแล้วก็ดูแท่งเทียนกลับตัวแล้วก็ดูอาจจะ Elliott Wave หรืออาจจะดู Indicator ต่างๆที่พวกเราถนัดกันอีกทีหนึ่งนะตรงนั้นนะครับนะอ่ะมาดูกันอีกทีนึงนะครับก่อนที่เราจะอ่าพักไปแล้วไปเตรียมตัวเทรดกันตรงนี้นะครับก็คือว่า ไอ้ตรงเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีข่าว Advanced จี ดี พี นะครับก็คือ ตัวเลขสีแดงก็คือเศรษฐกิจไม่ดี จี ดี พี ติดลบนะครับผมเขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี จะเป็นบวกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นผลดีกับเศรษฐกิจอยู่แล้วมันเป็นผลดีกับเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะว่า จี ดี พี มันเป็นบวกนะครับอ่ะแต่ถ้ามันบวกเยอะกว่าที่เขาคาดการณ์เนี่ยดอลลาร์ก็จะแข็งนะครับแต่ถ้ามัน เท่ากับนะเท่ากับหรือน้อยกว่าเนี่ยมีโอกาสที่ดอลลาร์จะอยู่กับที่หรือ อ่อนค่าลงได้ให้นั้นแล้วก็มอนิเตอร์ตรงนี้เพราะมันจะกระทบกับอะไร มันก็อาจจะกระทบกับ สินทรัพย์ต่างๆที่มันขึ้นมาในจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาเขาว่าเอ้ยดูท่าไม่ดีได้กำไรแล้วเขาชิ่งเขาเทขายเอาก่อนอาจจะเป็นเทขายที่ทองเทขายที่สต็อกหรือเทขายที่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราก็ต้องไปดูกันนะครับเดี๋ยว ให้ตัวของสต็อกทองแล้วก็บิตคอยเนี่ยผมอาจจะทำคลิปแยกต่างหากสั้นๆนะครับเดี๋ยวจะลงมาแปะๆไว้ให้อ่ะถ้างั้นวันนี้เราประมาณนี้กันก่อนนะครับจะได้แยกย้ายกันไปเทรดได้ครับสวัสดีครับ